สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้เรามาพบกับ คอนเสิร์ต The Palace พาแดนนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันล่ะครับ นี่ไง เรามี Earthworks มานะครับ อยู่ในช่วงของการ sound check อยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราเอาอะไรมาบ้างนะครับ
สวัสดีครับผมแอมเปอร์นะครับณัฐวุฒิลีกุลนะครับเป็น percussionist ครับ
วันนี้เราเอาไมค์ Earthworks มาให้ลอง พี่แอมรู้สึกยังไงบ้างครับกับ Earthworks
อ๋อตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเริ่มเห็นกระแสของทางเมืองนอกศิลปินทั้งมือกลองและมือเปอร์ใช้กันแล้วแล้วพอได้รู้ว่าทางทาง Sonos เนี่ยนำเข้ามาเนี่ยก็เลยตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นคอนเดนเซอร์ที่ไม่ฟุ้งมากมันก็จะตัดย่านมันพอได้ลองกับตัวเนี่ยพอรู้เลยว่าโหมันเสียงมันดีเลยอิ่มมากอิ่มมากครับแทบจะไม่ต้อง อี คิว เลยแล้วก็ตัวที่เป็น overhead ต่างๆเนี่ยโหเสียงมาเต็มเลยครับเสียงมาเต็มมากนะครับวันนี้เอามาลองปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าโหในหูดีมากเลยครับดีและย่านเยิน
พี่แอมใช้ ดี เค เซเว่น เป็นเซตใช่ไหมครับ
เต็มเซตเต็มเซตเลยครับก็มี ดี เอ็ม สองสิบ ใช้กับ conga ทั้งสองชิ้นนะครับแล้วก็มี bongo นะครับนี่คือสามตัวแล้วทีนี้ก็ไปใช้กับ timbale อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นสามตัวก็คือ conga conga bongo แล้วก็ timbale นะครับ
ครับผม
ส่วนเอ่อ เอส อาร์ ยี่สิบห้านะครับก็ใช้เป็น overhead ของฉาบนะครับสองตัว
อ่าฮะมีสอง
แล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นเบสมี low ย่านเยอะมากก็เลยมาใช้ข้างหลังอีกตัวหนึ่งเป็น wind chime นะครับ wind chime ข้างหลังนะครับเราก็ลุ้นว่าเอ๊ะมันมันจะรับแบบไหนเนาะปรากฏว่าแน่นมากครับ wind chime ผมแน่นมากเพราะ overhead range เขากว้างมากนะครับตั้งแต่ต่ำสุด
ยี่สิบ ยี่สิบเฮิร์ตซ์
ยี่สิบเฮิร์ตซ์จนถึงยี่สิบ
ถึง
เค
ใช่ครับ
ยี่สิบ เค แบบเต็มเต็มมากเต็มแบบเต็มมากเลยครับจนแบบว่าเอ้ยอาจจะแบบ อี คิว หลบเสียง low นิดนึง
คือ คือเราได้ยินเสียงจริงยังไงผ่านไมค์มาก็
ใช่ครับโหแน่นนะแน่นมากแน่นจนแบบลดปรับปรับนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าดีมาก work เลยครับใช่ครับคุ้มมาก <laughs>
ผมพามาพบกับคุณ
มิกกี้ครับผม คืออยู่แจ็คซาวครับทำเกี่ยวกับพวกเอ่อ
ครับ
audio technician ตอนแรกเลยอะผมไม่รู้ว่าคือไมค์เอ่อ Earthwork
อ่าฮะอ่าฮะ
เสร็จแล้วคือตอนเขาตีแล้วตอนเขาเช็ครู้สึกแบบหึ ทำไมมันดูแบบ full range แล้วมันชัดดี
อ่า
เสร็จแล้วตอนหลังก็ลงไปดูข้างหลัง โอ้โห เอามาเป็นทั้งชุดเลย คือตอนแรกแบบ
เพราะว่า
เอ๊ะ เสร็จแล้วก็แอบดูพี่พี่ใหญ่ เอ๊ะ ก็ยัง flat ทุกอย่างเลยแปลว่ามัน
อ๋อที่หน้า mix ของ Front of House ใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกตอน sound check ใช่ ก็เลยแบบโอ้เออเออซาวมาชัดดี
ใช่
ชอบครับ
โอ้
ดูแบบธรรมชาติ
ย
เออผมชื่อปฐมฤทโธภาสครับ ชื่อจริง แต่ถ้าในเพื่อนๆในบรรดาเพื่อนๆที่ทำการก็เรียกว่าชื่อใหญ่ครับชื่อใหญ่ครับ
ในวงการ อ๋อพี่อยาก
ชื่อใหญ่นะครับ ไม่ได้ว่าใหญ่มากนะครับ
ได้
ชื่อชื่อใหญ่ครับ ผมเป็น front of house ฮะ front house
อ๋อ mix Front of House อยู่นู่นใช่
ครับ
พี่ใหญ่ได้ยินเสียงไมค์ของ percussion ที่เป็น Earthworks แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ที่ปีใหม่อ่ะปี gain อ่ะขึ้นไม่ต้องเยอะ
อืม
อ่า ผมว่ามันง่ายทำงานง่ายความความชัดได้อยู่
พี่พี่ใหญ่ใส่ อี คิว เยอะไหม
ไม่เลย นิดเดียว ส่วนใหญ่จริงๆแล้วธรรมชาติผมเนี่ย ผมจะฟังเสียง character ของอุปกรณ์ชิ้นนั้น โทนก่อน
อ๋อ
แล้วก็นิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่ cut เยอะ
แล้วพี่ใหญ่ชอบไหมครับ
เสียดายดำดำดำเซ็ตนะ
อ๋อ <laughs> โอ้โหผม
ดำเซ็ต
<laughs> ผมก็เอามาได้ชุดเดียว